นี้เป็นไพ่ประจำตัวของคนวันเสาร์พอดีเลย ไพ่ใบนี้ดาวเสาร์หมายถึงบางทีตามวิชาก็บอกเป็นเป็นเป็นดาวแห่งความทุกข์ยากเหนื่อยกว่าจะได้อะไรมาไม่ใช่ได้มาง่ายๆ แต่บางคนก็กำลังคิดถึงเรื่องของการสร้างสร้างบ้านแปลงเรือนคิดถึงทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นบางคนก็มานั่งพูดคุยกับคนในครอบครัวแล้วนะคะสุขภาพสัปดาห์นี้โรคเก่าระวังนิดนึงปวดหลังปวดเอวระวังนิดนึงใครเพิ่งได้ทรัพย์มาเป็นทรัพย์จากมรดกหรือซื้อมาด้วยตัวเองเนี่ยบางทีเนี่ยต้องรักษาเอาไว้ให้ดีนะคะเนาะมีดวงเดินทางนะคะทำงานสองสามอย่าง หรือบางทีช่วงนี้ก็วนๆเซ็งๆเรื่องเก่าเรื่องเดิมอ่ะวนมาทำให้ปวดหัวด้วยเหมือนกัน นะคะอ่ะไพ่ดีนะเปิดตั้งแต่ช่วงเนี่ยวันนี้วันพรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามประตูเปิดตำแหน่งแฟน แฟนหันหลังให้ นะคะแฟนเป็นช่างแฟนเก่งแฟนจ้องจะชนะแฟนพูดไม่ค่อยเพราะเออแบบไหนนะ นะ เออฐานดวงบริวารลูกเต้าดีนะคะ จริงๆอ่ะมันเป็นดวงชีพจรลงเท้านะอยากไปเที่ยวแต่มันติดอะไรบางคนอ่ะแต่บางคนก็เที่ยวกระจายบางคนก็ดูแลลูกเต้าคนในครอบครัวเนาะ นะเป็นไพ่มีความสุขแต่สัปดาห์นี้หลายๆคนอาจจะต้องซื้อยาไปกินมากินเองนะคะ เนาะเป็นไพ่เดินทางติดต่อพบเจอผู้คนเปิดจนถึงวันที่ยี่สิบสี่นะประตูพอยี่สิบห้าประตูปิดกุมขนับขมับ อันนี้มันมีเรื่องเครียดบางทีมันหมายถึงปัญหาเก่าหรือบางทีมีปัญหาเรื่องที่อยู่ที่อาศัยทรัพย์สินบางคนกังวลใจเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน นะถ้าพูดถึงเรื่องงานเนี่ยบางทีก็จะมี feel ที่แบบ หัวหน้าไม่รักหรือคนในที่ทำงานแบ่งพรรคแบ่งพวกมันมี feel ที่เรารู้สึกน้อยใจเหมือนกันนะคะอย่าไปคิดมากเนาะ ยี่สิบ ยี่สิบหกประตูเปิดยี่สิบเจ็ดประตูเปิดคิดถึงเรื่องแม่คิดถึงผู้หญิงคนนึงคิดถึงเรื่องโชคด้วย <laughs> นะคะแล้วประตูก็ปิดวันที่ยี่สิบแปด มีสองวันที่ประตูปิดนะสองวันนี้เพราะฉะนั้นน่ะวันที่ประตูปิดเนี่ย ก็ต้องประคองตัวเองต้องระวังบางคนอาจจะป่วยบางคนอาจจะไม่สบายบางคนอาจจะเงินสะดุดหรืองานไม่ค่อยเดินหรือมีเรื่องอึดอัดใจบางอย่าง นะคะบางคนจะนอนไม่ค่อยหลับฝันแปลกๆเครียด ถ้าชีวิตอิงโชคอย่างเดียวอันนี้เหนื่อย นะคะ เนาะ ไม่ได้คิดอะไรอันนี้มันคิดว่าบางทีคิดมากไปเองด้วยปวดหัวนะคะ ตำแหน่งแฟนยังโอเคอยู่ตำแหน่งงานยังดีอยู่ เงินงานที่ทำยังให้เงินและเป็นจังหวะดีเรื่องเงินเรื่องทองด้วย นะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานในช่วงนี้เนาะแต่ถ้าใครที่ทำธุรกิจเสริมหรือทำอาชีพเสริมในนี้มันขึ้นว่าบางทีมันอาจจะถึงเวลาที่ต้องปรับกลยุทธ์เปลี่ยนตรงนั้นเปลี่ยนเชลฟ์วางของหรือหยิบตรงนั้นมาขายหยิบตรงนี้มาทำสักนิดนึงก็จะดี นะคะเนาะเงินภาระเยอะค่าใช้จ่ายเพียบ ของลูกของเต้าของเราเองบ้างนะคะ นะแต่ยังหมุนได้อยู่ ถ้ากำลังคิดว่าเอ๊ะจะอะไรจะลงทุนทำอะไรดีคิดจะค้าขายดีไหมบางทีมันคิดแล้วยังไม่ทำหรือยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยนะคะนะแต่ดวงจักรพรรดิมารอในอนาคตเนี่ยบางคนมีผู้ชายคนหนึ่งคอย support มีความโชคดีเข้ามาแบบเรื่อยๆแต่บางทีอ่ะเราก็ต้องรู้จักที่จะรักษามันเอาไว้หรือมองมุมดีของเราด้วยเหมือนกันเนาะนะคะ ซื้อมาขายไปคล่อง ค้าขาย ได้เรื่อยๆแต่ช่วงปลายสัปดาห์อาจจะยอดขายอืดหน่อยนะคะเนาะ ตกงานมีโอกาสได้งานนะ นะจ๊ะ ทำไปก่อนนะ งานที่อยากได้อาจจะไม่ได้ถ้าที่ทำงานเก่าที่ทำงานเดิมเขาว่างเขายังรับให้เรากลับไปทำได้อยู่ก็กลับไปทำเถอะไม่ได้เสียหายอะไร เนาะ คนค้าคนขายต้องขยันมากเป็นพิเศษเงินเนี่ยบางทีก็เข้าซ้ายจ่ายขวาแต่บางคนก็ยังเก็บกักกักเก็บพอได้อยู่เนาะ นะคะอ่ะโอเคนะคะสุขภาพปวดหลังปวดเอวของคู่ในร่างกายกระดูกข้อนะจ๊ะบางทีก็จะไม่ค่อยสบายตัวเจ็บตาบางทีก็จะเดินไม่ค่อยถนัดตามันจะมีพลาดๆด้วยนะคะนอกนั้นไม่มีอะไรลูกก็น่ารักดีถ้ามีลูกกำลังเล็กก็เป็นเด็กกำลังโตเนาะ <laughs> นะคะเรื่องงานเนี่ยปัญหาเก่าก็ยังวนกลับมาให้แก้ไขก็ยังจัดการได้อยู่จ้ะทำเป็นมองไม่เห็นบ้างบางปัญหาก็ได้นะแต่ปัญหาบางอย่างเนี่ยมันเหมือนเส้นผมบังภูเขาเนาะนะคะถ้าคุณคลิกสักนิดนึงหรือรับฟังคนอื่นแล้วเอามาปรับปรุงแล้วมองว่าตรงนี้มันคือปัญหามันก็อาจจะทำให้คุณแก้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะนะคะอ่ะ มาต่อนะคะอยากจะได้รถสักคันอยากจะได้บ้านสักหลังยังไม่ต้องรีบนะจ๊ะ นะบางคนหวังว่าถ้ามีโชคงวดนี้ละก็อาจจะได้ก็ได้มันก็เป็นความหวังอะเนาะบางคนก็กำลังคิดว่าเอ๊ะถ้ามีปัญหาติดขัดเนี่ยไปขอให้แม่ช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้ดีไหมจะพูดดีไหมแต่นี้มันก็บอกว่าบางทีมันก็ได้แต่คิดอะมันไม่กล้าพูดหรอกอะไรเงี้ยนะคะจริงๆพูดแล้วเขาอาจจะช่วยเราก็ได้เนาะนะคะอ่ะความรักจ้ะความรักเหมือนคนตาบอดดีก็ว่าไม่ดีบางทีแฟนเราก็ดีเราก็โชคดีคนอื่นตั้งหลายเท่านะคะแฟนอาจจะพูดไม่ค่อยเพราะพูดทำให้เราหงุดหงิดแต่ถามว่าคุณเป็นคู่กันไหมคุณก็เป็นคู่กันเนี่ยแหละแต่มี feel น้อยอกน้อยใจกันคนโสดอยากให้โสดไปก่อนถ้ารักๆเลิกๆคนเก่ากลับมาทำให้ทุกข์อย่ารักเลยดีกว่าในนี้บอกแบบนั้นนะคะจะมีคนชวนมาไปกินข้าว มีคนชวนไปเดทมีคนชวนไปพูดคุยเรื่องงานว่าจะทำดีไหมจะอันนู้นดีไหมแต่ในนี้มันคิดว่าคิดนั่นแหละแต่ไม่ทำสักทีคิดช้าทำช้าบางทีคิดเร็วแต่ทำช้าก็ได้ด้วยเหมือนกันก็ไม่ต้องรีบร้อนหรอกเนาะนะคะนะสู้ๆงานยังสร้างเงินอยู่เพราะฉะนั้นน่ะพัฒนาตัวเองทำสม่ำเสมอ ต่อไปเปลี่ยนงานบ่อยมันก็ไม่ค่อยดีเนาะ นะคะอ่ะ มาต่อเรื่องอะไรสีเสริมดวงจ้ะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นโทนแดงโทนน้ำตาลการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้คิดถึงแม่ทำดีกับแม่ดูแลแม่ดีอยู่แล้วถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีของคุณส่วนถ้าใครอยากจะไปไหว้เทพไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือได้หลายๆคนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเจ้าที่ที่บ้านเป็นประจำอยู่แล้วถือว่าดีเพราะในนี้มันขึ้นเลยว่าเจ้าที่เจ้าทางดีคุณก็ดูแลท่านดีด้วยเหมือนกันถ้าทำอยู่แล้วก็ทำต่อไปให้สม่ำเสมอเพราะมันกลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วบางทีเจ้าที่เจ้าทางอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ใจเราเนี่ยแหละคนมันเคยทำอ่ะเนาะมันก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าไม่ทำจะมีปัญหาหรือเปล่าอารมณ์เนี้ยสู้ๆจ้ะนะอ่ะมาต่อนะโชคพอลุ้น นะคะ นะลองดูเลขบ้านหรือกลับให้ดีตามเลขเก่าหน่อยก็ได้ สองหนึ่งศูนย์สองจ้ะจังหวะโชคเด่นมากช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดความโชคดีเนี่ยเทพีโชคไปรอตรงนั้นนะคะวันอื่นไม่เท่าไหร่วันที่ไม่ค่อยดีก็ต้องระวังด้วยเนาะสู้ๆนะจ๊ะ เป็นคู่นั่นแหละคุณกับแฟนนั่นน่ะจะคู่ทุกคู่ยากคู่แบบไหนก็ส่งเสริมกันในบางส่วนก็มองข้ามปัญหาเล็กๆน้อยๆไปบ้างก็ดีคนโสดเนี่ย เลือกรักให้ถูกคนนะเพราะมันจะมีจังหวะที่คุณจะเข้ามา บางทีเนี่ย เวลามันชอบอ่ะมันก็มองไม่เห็นข้อเสีย เออนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่มีคนเข้ามาเนี่ยในนี้มันบอกว่าบางทีน่ะ คนดี ทำเป็นมองไม่เห็น คนไม่ดีพอมันถูกใจเนี่ยมันก็ไปเปย์ให้เขามันก็ไปมองที่เขาข้อเสียของเขาอ่ะมองผ่านหมดทุกอย่างก็ไม่ work เนาะสู้ๆจ้ะ นะคะ